บ้านอยู่ไม่หมดแต่ว่านี่
สวัสดีครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมหมาย ชาแนลครับผมนะ สวัสดีเมียบองโอนคนเจ้ากรุ๊ปเนี่ยด้วยครับผม วันนี้เดินทางมาอยู่ที่บ้านตะโคงครับผมนะมากับทีมงานนิวอารันภาพยนตร์ วันนี้ย้อนแสงนิดนึงครับผม วันนี้คุมพลังถามเมกา 9,200 สีเท่นครับผมนะเสกกลาง SAE ครับSAE นะ 3,600นะสีเท่น วันนี้ก็ตั้งจอ 12 เมตร อยู่กับลานคอนกรีตครับผมนะกลางหมู่บ้านบ้านตะโคงครับผม นี่ฮะ จอ 12 เมตร สูง 4 ชั้นฮะ ตู้เบสข้างละ 12 เสียงกลางข้างละ 4 นะด้านบนเป็นฮอนครับผม ไฟแสงสีวันนี้ครบชุดนะ วันนี้เรามาในงานนะ นอนฝันว่า เสียชีวิต ก็เลยแก้บนด้วยการ เอาภาพยนตร์มาเสนอฉายครับผม วันนี้มีแต่ภาพยนตร์เก่าๆนะครับนะ แฟนรุ่นเก่าวันนี้ ก็นำทีมงานโดยป๋าเลิศนะครับผมนะคนเก่าคนเดิมครับผมนะ เสียใหญ่ของเรานะเดี๋ยวเราไปคุยกับป๋าเลิศนะ วันนี้ใช้บีมด้วยนะครับนี่มีบีมด้วยนะแต่กระแสไฟอาจจะไม่พอ เพราะว่าวันนี้ใช้หม้อ 5M นะหม้อไฟ 5M อันนี้เท่าเกของเราครับผมขยันขันแข็งมากสวัสดีครับเท่าเก
ครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเท่าเกนี่ครับผม
มาทำให้ไฟวิ่งก่อนครับ
นี่ฮะเท่าเกครับขยันขันแข็งครับมาแต่4 โมงเช้ายังไม่หยุดมือครับผมเท่าเกผม แน่นอนจริงๆครับผม นี่ฮะทำเองนะทุกรายละเอียด นี่ฮะ ไฟไหนไม่ติดแก้จนติดครับผมนะเรียกว่าสมบูรณ์แบบจริงๆหน่วยนี้ นะเป็นขวัญใจบุรีรัมย์ไปแล้วนะหน่วยนี้ นี่ครับผมตู้เบส12 ตู้เทอร์โบหน้าโค้งนะฮะ18 นิ้ว ดอกก็น่าจะเป็น JBL นะ
JB
โอ้ JB โอ้ JB 1800นี่ฮะดอกรุ่นเก่าครับผม แต่ความเก่ายังมีอยู่นะ นี่ฮะค่าละ12 ตู้ วันนี้ย้อนแสงมากครับผมแต่ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก แฟนๆให้ชื่นใจครับผมนะดูหนังหลายๆหน่วยนะ เวลาดูหนังนะให้ดูหลายๆหน่วยอย่าไปดูหน่วยเดียวครับผม นะชื่นชอบ นะ เราจะได้สัมผัสกับรสชาติอีกรสชาติหนึ่งครับผม นี่อยู่ช่องผมนะได้ดู หนังหน่วย แปลกๆเยอะครับผม นะอยู่ช่องผม นะชื่นชอบรถหนังคลาสสิกก็ ช่องเราก็มีให้ชมครับผม นะหรือขายรถหนังก็มีนะ กิจการ ล้มเลิกกิจการก็มี อันนี้รถหนังของนิวอรัญภาพยนตร์นะ ติดป้ายสติกเกอร์เสือภูเขานะ หนังดึกดำบรรพ์นะผม หนังวัย 30 ปีที่แล้วนะ เรียกว่าแกเป็นคอนวอยหนังสมัยแต่ก่อน คนฉายหนังสมัยแต่ก่อนครับผม แล้วก็ได้เปิดกิจการเป็นของตัวเองครับผม นะ มีหนังเป็นของตัวเอง นิวอรัญภาพยนตร์ บุรีรัมย์นะ เบอร์โทรก็ 0872503731 ฮะ นี่ครับผม โทรมาเลยครับ ป๋าเลิศรับใช้นะฮะ 0872503731 ครับผม นิวอรัญภาพยนตร์นะ ท่านใดที่ชอบความมันความสนุกนะ กับดีเจที่มีคุณภาพครับผม ดีเจเสียงดีนะ คุณภาพสูง ดีเจหนุ่มครับผม ประจำหน่วยนี้ฮะ นะ มันสนุกกันแน่นอนนะ ท่านใดที่ยังไม่เคยสัมผัสนะ ลองจ้างไปดูครับผม ท่านจะติดใจครับผม นะ รับรองว่าไม่แพ้นะใครนะ ดีเจสุดยอดครับผมหน่วยนี้ บรรยากาศรอบๆ ครับผม นี่ฮะ เก็บรายละเอียดมาฝากวันนี้ครับผม ขอบคุณ FC ทุกท่านนะฮะที่ติดตามแล้วกันครับผม ช่องสมหมาย ชาแนล์นะฮะ เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆ ให้ท่านได้ชมเรื่อยๆ ครับผม คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ